ครับระสานยูครั้งเนาะวันนี้ชาวญูพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่บ้านแกงสว่าง่าแชมเมืองหาดใหญแต่สมมุติเป็นบ้านที่ชาวญูบอกเคยพาท่านผู้ชมมาสักครั้งเลยแ,ลแต่ชาวญูทำทิ้งมาเนาะท่านผู้ชมวันนี้ชาวญูจะพาท่านผู้ชมที่รถเละาะกลางบ้านขอแทบบ้านขอเนาะเป็นแดงไๆเลยท่านผู้ชมปไปไปเบิ่งนลำกันเลย ส่วนบ้านเขาจาได้แค่ส่วนบ้านอ่าส่วนบ้านแกงมันเป็นบ้านที่แค้มเซ่บ้านนี่เขาจะปลูกพักส่งตลาดเมืเมืองมหาใจเราทำผสมมีบ้านเดียวนี่เท่านั้นปลูกพักส่งตลาดเมื่อบ้านนึ่งเขาทำกเกษตรตอนนี้ยังบริเกตพาการบำรุงเขามาบุกชักค้างจะทำยูมา,าาามาจะเข้าซากนืเนาะ ครั้งแรกเลยวูรัดตาลัดดงไม้ท่านผู้ชมชวยูดึงถ่ายเบิ่งทางมาเย้ะมันมีขั้น,น้อยๆชวูรัแคมซีม,ซมาครับนกะ็เลยก็ได้ถ่ายเป็นเสี่ยงอันตรายเพราะยันจับโทรศัพขัขวดอขัดวขวัดว,วไม้นันตุ๊กลงไปเป็นคนตก๊กรถตกหรอพอดีอันตรายขนานี้ตรงนา วันนี้เขาทำการกรตริบเยบยากแบบชั่วลายลเจ้าเอาแนวทางแนวานั้นมาแต่ฝั่งไทยมุงสมมาใสเอยไร้มีท็นทางทางภาคบางเนี้ยโอไว้บูกจมูก เทาต้องไปข้างแรกเทาต้องไปทางโอ้นี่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 อรอะทางตัวนี้น่าจะปิดทางกลางบ้านไปลอกไปทางกลางบ้านหรอกเลาะแลออกไปเส้นนั้นนี่แม่ละทางกลางบ้านขอเราไปส่งเ่อนชาติับเจ้าหล่อขี่โดร์ไฟฟ้าเฮ้ยเห็นแล้วคนขี่ยื่นนี่ เขาก็เก็บกินไปมารับป่ามาแต่ชิดนใหญ่ปูมันมีหลายแล้วเออโลการากบ้านก็โลกรากบ้านแล้วจะขั้วยออกไปแล้จะขั้วยออกไปเดหรือเราจะเป็นทางไปต่อใส่บ้านพูนคำหรือมาเลยเียงน่าจะแม่นเลยียง bán thì sao cho nhận ạt sự tin tang ban xuyên thang lại. Cho... Xã... Oh, mcpang, eat meo, pang, eat. mọc bàng quay. Men hơi Men hơi quay. hơi quay. Men hơi hơi quay. Men hơi quay. Men hơi อาิกายางานดแอปเขาใช้ละไรบ้ามดเลยสิเออครัวผมต้องตีั๊บมืดที่นี่นะครับมองวัตถุับบในสวนนี้จะกับเป็นแบบุดี่นี่นะครับมนครับเด้วยครับ เดินทางผ้ากลางบ้านของพวงเดินทางพวงเลยนะไม่ก็น่าจะเป็นทางไปหน้าเันแต่วน เนทางเข้าบ้านเขาซีซอตจะจับบ้านอ่ะทางเข้าทางสินสินบ้าน่าเสินบ้านไหนสินบ้านโอนคำ เชื่อมต่อไปใส่บ้านพุ่นค้ำนิดนึงอ่าทิมสันสันหรือท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะปิดท้องให้ท้องหน้าค่ะเขาจะปลูกพักเลยเขาจะปลูกมันมีจะมีบ่อนบ่อนเขาจะปลูกเนี่ยนี่หมดหมดหมดเลยแคาอปลูกยามีหมดเลย แต่เ่าอกเขาจะปลูกส่งตลาดเขาดูกบบยังหูเขาจะปลูกทำแบบแต่เป็นขัวเขาจะเพี้ยนไร้บะยำน้ำท่วมเาเส้นทางเที่ยวบโบร้วเขาจะใช้ขวานี่แต่เขาเจ้าบม่ได้เปลีน้ำไม่ได้ท่วมได้ฝีเขาก็เลยบม่ได้เปลี นี้คลิปนี้ค่ะแต่ลูขอจบเพื่องทางนี้ก่อนด้